บางวันโลกทั้งใบดูเหมือนจะหันหลังให้กับเรา สิ่งที่เราคาดหวังกลับไม่เป็นอย่างที่คิด ความผิดหวังถาโถมเข้ามาระลอกแล้วระลอกเล่า จนบางครั้งทำให้หัวใจของเรานั้นรู้สึกหนักอึ้ง คำถามในใจผุดขึ้นมากมายว่าทำไมทุกอย่างถึงไม่เป็นใจบ้างเลย หากคุณเคยมีวันที่รู้สึกแบบนี้นะครับ วิดีโอนี้คือพื้นที่เล็กๆที่อยากให้คุณพักใจ แล้วกลับมาจับมือกับตัวเองอีกครั้ง เพราะแม้ทุกอย่างรอบตัวดูจะไม่เป็นมิตร แต่ว่าคุณยังมีพลังบางอย่างที่ไม่เคยจางหายไป นั่นก็คือความหวังในใจคุณเอง วันนี้เราจะไปดูกันว่า ในวันที่ชีวิตดูขัดแย้งกับทุกอย่าง เราควรทำตัวยังไง เพื่อที่เรานั้นจะสามารถเปลี่ยนวันที่แย่ๆ ให้กลายมาเป็นวันที่มีพลังอีกครั้งหนึ่ง คุณเคยมีวันที่ทุกอย่างดูขวางหูขวางตาไปหมดไหมครับ วันที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในใจ หมดเรี่ยวหมดแรง ไร้แรงบันดาลใจ มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างดูพังพินาศไป โดยคุณนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลย มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบนั้นหันหลังให้คุณ แม้แต่พลังใจที่เคยมีของตัวเองนั้น มันก็เงียบหายไปพร้อมกับความหวัง แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่า วันที่แย่ที่สุด มันอาจจะเป็นวันที่จักรวาลกำลังทำงานหนักที่สุดก็ได้ ทั้งนี้เพื่อจัดระเบียบใหม่ให้กับชีวิตของคุณ พุ่งไปในทิศทางที่ดีขึ้น วันนี้เราอาจจะยังมองไม่เห็นมัน แต่มันกำลังเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความล้มเหลวหรือว่าความผิดหวังในวันนี้นะครับ ทั้งหมดไม่ใช่บทลงโทษของชีวิต แต่ว่ามันคือบทฝึกใจที่เตรียมคุณให้พร้อมรับสิ่งดีๆที่ใหญ่กว่าที่คุณขอไว้กับจักรวาล พลังงานของคุณส่งผลต่อทุกสิ่งรอบตัว และถ้ายิ่งคุณเชื่อในแสงสว่าง แม้ว่าคุณจะอยู่ในวันที่มืดมิดที่สุด จักรวาลจะตอบรับด้วยพลังเท่าเทียมกัน บางครั้งคนเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่เพียงขอให้คุณมีศรัทธาอันแรงกล้าว่าสิ่งดีๆกำลังเดินทางมาหาคุณ ถึงแม้ว่ามันจะช้า แต่ว่ามันไม่เคยพลาดอย่างแน่นอน ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ ห้า บทเรียนที่จะเตือนคุณว่า ในวันที่อะไรๆก็ไม่เป็นใจนั้น มันจะผ่านไป และมันอาจจะทิ้งของขวัญบางอย่างไว้ให้คุณเสมอ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มต้นกันได้เลยครับ บทที่หนึ่ง หยุดก่อน อย่าด่วนตัดสินว่าวันนี้พัง อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปนะครับว่าวันนี้มันคือวันที่ล้มเหลว เพียงเพราะว่ามีบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้น ไม่ใช่ภาพรวมที่ถูกตัดสินจากแค่ไม่กี่ชั่วโมง หรือว่าตัดสินจากเหตุการณ์ไม่กี่เรื่องในวันเดียว การรู้สึกแย่ในบางช่วงของชีวิตนั้น มันไม่ได้หมายความว่าทั้งวันของเรานั้นจะพังทลายลงไป หรือว่าชีวิตทั้งชีวิตจะเสียหายไป ทุกความรู้สึกลบเป็นเพียงเมฆหมอกที่ลอยผ่านท้องฟ้าเท่านั้น แล้วเดี๋ยวมันก็จะจางไปเอง ถ้าคุณนั้นไม่เก็บมันมานิยามชีวิตของตัวคุณเอง ในวินาทีที่คุณกำลังสั่นไหวนะครับ จงอย่าลืมว่า คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังเรียนรู้ ลองหายใจลึกๆ ปล่อยความคิดฟุ้งซ่านลงสู่พื้น และพูดกับตัวเองนะครับว่า แม้วันนี้จะยาก แต่ฉันยังอยู่ ฉันยังยืนอยู่ได้ และฉันยังมีโอกาสใหม่ๆในวันพรุ่งนี้ ทุกครั้งที่คุณอดทนกับวันที่ไม่เป็นใจ คุณกำลังฝึกใจให้แข็งแกร่งกว่าที่เคย จงใช้ความเงียบในวันที่แย่เป็นสนามฝึกพลังใจให้มั่นคงกว่าเดิม บทที่สอง เปลี่ยนมุมมอง มองปัญหาให้เป็นครู ปัญหาต่างๆนั้นไม่ได้มาขัดขวางคุณ แต่มันมาปั้นแต่งคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ และเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิมของคุณ บางครั้งนะครับ สิ่งที่เจ็บที่สุดกลับเป็นสิ่งที่สอนเราได้ลึกที่สุด และมันจะเปลี่ยนเราได้มากที่สุดอีกด้วย ปัญหาต่างๆมันไม่ได้หมายความว่าคุณนั้นล้มเหลว แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่า คุณยังมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ซึ่งศักยภาพนั้นกำลังจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา ทุกบาดแผลคือประตูแห่งปัญญา ถ้าคุณเลือกที่จะเปิดมันด้วยหัวใจแทนที่ความโกรธ จักรวาลนั้นไม่ได้หยุดให้คุณในสิ่งที่คุณขอ แต่จักรวาลนั้นรอเวลาที่คุณพร้อมที่จะรับอย่างมีพลัง จงมองทุกบททดสอบของคุณว่า มันเป็นเครื่องมือที่ขัดเกลาจิตใจของคุณ ให้คุณนั้นกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความฝันอย่างแท้จริง อย่าถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ให้ถามกลับว่า ฉันจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้เป็นพลังชีวิตของฉันได้อย่างไร เพราะความมืดของปัญหานั้นมักจะมีแสงเล็กๆซ่อนอยู่เสมอ แสงที่เรียกว่าการเติบโต บทที่สาม โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ คุณอาจจะเปลี่ยนทุกสถานการณ์ไม่ได้หรอกนะครับ แต่อย่าลืมว่าคุณสามารถเปลี่ยนมุมมอง ความคิดและรวมถึงความรู้สึกของคุณได้เสมอ และนั่นมันก็คืออำนาจที่แท้จริงของคุณ อย่าใช้พลังชีวิตของคุณหมดไปกับการบ่นสิ่งที่คุณเปลี่ยนไม่ได้ แต่ให้คุณใช้พลังนั้นไปกับสิ่งที่คุณควบคุมได้ ยกตัวอย่างเช่น ท่าทีที่คุณมีต่อเรื่องราวนั้น ความรักที่คุณมอบให้กับตัวเอง และความเชื่อมั่นที่ว่าฉันจะผ่านสิ่งนี้ไปได้ ความสงบในใจคือสนามพลังที่จักรวาลตอบสนองได้อย่างดีที่สุด ถ้าคุณอยากให้โลกภายนอกเปลี่ยน จงเริ่มจากการเปลี่ยนความถี่ของพลังงาน ที่คุณนั้นส่งออกไปก่อน โดยเฉพาะในทุกๆเช้านะครับ ลองพูดกับตัวเองหน้ากระจกว่า ฉันจะเลือกตอบสนองด้วยความสงบ ฉันจะไม่ยอมให้สถานการณ์เล็กๆมาควบคุมทั้งวันของฉัน ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เริ่มแค่ภายนอก แต่มันเริ่มจากภายในใจของคุณเสมอ บทที่สี่ ให้เวลากับตัวเอง แต่อย่าปล่อยให้มันจมลงไป คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งตลอดเวลาหรอกครับ เพราะว่าหัวใจของคนเราเนี่ย มันก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ มันก็มีวันอ่อนล้าได้เหมือนกัน มันมีวันที่จะต้องพักบ้าง แล้วก็ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยรู้สึกแย่ จงให้ตัวเองได้รู้สึกอย่างเต็มที่ ร้องไห้ก็ได้ ผิดหวังก็ได้ หรือว่าเบื่อก็ได้ไม่ต้องฝืน แต่ในขณะเดียวกัน อย่าลืมเตือนตัวเองด้วยนะครับว่า ฉันจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้ บางครั้งเนี่ย คุณสามารถช้าลงได้ แต่คุณจะไม่ถอยกลับไป บางครั้งคุณอาจจะล้มบ้าง แต่คุณจะไม่ทิ้งตัวลงนานเกินไป เมื่อคุณรักตัวเองเพียงพอ คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในความเศร้านานเกินไป เพราะคุณนั้นก็รู้ว่า ตัวตนของคุณนั้นมีค่าเกินกว่าจะจมอยู่กับพายุที่ชั่วคราว วันแย่ๆต่างๆเหล่านั้น มันไม่ได้มาทำลายคุณ แต่มันมาเตือนให้คุณรู้ว่า คุณยังมีหัวใจที่ต้องฟัง ยังมีฝันที่ต้องไปให้ถึง และยังมีตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดรอคุณอยู่ข้างหน้า อย่าหยุดเชื่อเพียงเพราะวันนี้ยังไม่ดีนะครับ เพราะพรุ่งนี้นั้นยังมีพลังแห่งความเป็นไปได้ซ่อนอยู่เสมอ บทที่ห้า ขอบคุณสิ่งเล็กๆ ถ้าคุณนั้นไม่สามารถหาสิ่งดีๆในวันนี้ได้ จงเริ่มต้นจากสิ่งที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ ร่างกายที่ยังขยับเขยื้อนได้ แก้วน้ำหนึ่งใบ เพลงที่ชอบ หรือว่าแม้จะเป็นความเงียบสงบในช่วงค่ำ สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือสมบัติที่บางครั้งคนเรานั้นมักจะมองข้ามไปเสมอ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็คือรากฐานแห่งความสุขลึกๆ ที่คนเรานั้นสามารถสร้างได้เองในทุกๆวัน ความรู้สึกขอบคุณมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆ แต่ว่ามันคือแม่เหล็กดึงดูดปาฏิหาริย์ที่ทรงพลังอย่างที่สุด ลองพูดกับตัวเองว่า ฉันขอบคุณที่ฉันยังมีโอกาสแก้ไข ฉันขอบคุณที่ฉันยังมีพลังในใจ และฉันขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ เพราะว่าจักรวาลไม่ได้ฟังคำอ้อนวอน แต่จักรวาลนั้นฟังคลื่นความรู้สึกที่คุณปล่อยออกไป จงขอบคุณแม้ในวันที่ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ เพราะว่านั่นคือการเปิดประตูให้กับสิ่งดีๆเดินเข้ามาหาคุณทีละเล็กทีละน้อย และสุดท้ายมันจะกลายเป็นชีวิตที่คุณฝันถึงอย่างแน่นอน บทสรุป อย่าปล่อยให้วันที่มืดมนกลืนแสงในใจของคุณไป เพราะแม้แต่เมฆจะบดบังดวงอาทิตย์ แต่ดวงอาทิตย์นั้นก็ยังส่องแสงได้เสมอ แสงนั้นคือพลังของคุณ ความตั้งใจของคุณ ความรักที่คุณไม่เคยหยุดมอบให้กับตัวเอง จงบอกกับตัวเองทุกวันว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ เพราะชีวิตยังมีอะไรดีๆรอเราอยู่ และอย่าลืมว่า บางครั้งความมืดก็มีไว้ให้เรามองเห็นแสงดาวได้ชัดขึ้น วันไหนที่คุณรู้สึกเหมือนไม่เหลืออะไร จงจำไว้นะครับว่า คุณยังเหลือตัวเอง แล้วก็ตัวคุณเองนี่แหละ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีพลังงานไหนที่จักรวาลจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ถ้าคุณไม่เลือกที่จะเชื่อในตัวเองก่อน จงขอบคุณแม้ในความล้มเหลว เพราะมันคือทางลัดของการเติบโตที่แท้จริง และเมื่อใจคุณพร้อม สิ่งที่ดีและมหัศจรรย์จะเริ่มปรากฏตัวขึ้นมาอย่างชัดเจน ทีละน้อย ทีละน้อย จนคุณต้องบอกกับตัวเองว่า ดีแล้วที่ฉันไม่ยอมแพ้ อย่ายอมแพ้ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมน เพราะแสงสว่างมักจะปรากฏหลังจากที่คุณเลือกจะไม่ถอย จงขอบคุณตัวเองที่คุณยังสู้ ขอบคุณหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่าจริงๆ ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆจาก Up Knowledge ในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า